สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูแต๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคในการคิดเลข เทคนิคยังไงดีนะ แต่ก่อนการคิดเลข ถ้าเป็นการคูณใช่ไหมคะ จะเป็นการคูณ2บรรทัด แล้วค่อยมาบวกกันใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณครูมีเทคนิคในการคิดเลขเร็ว จาก2บรรทัดเราจะย่อให้มันแบบดูง่ายดาย มีวิธีคิดที่ง่ายขึ้นและเร็วขึ้น แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนเด็กๆอย่าลืมทำแบบทดสอบก่อนเรียนครูก่อนนะคะว่าเด็กๆทำได้หรือไม่ใช้เวลาเร็วกว่าเดิมหรือช้ากว่าเดิม อย่าลืมกดลิงก์ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูแต๊กเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูมีเทคนิคการคิดเลขเร็วแบบ 2 หลักคูณ 2 หลัก มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ การคูณเลข 2 หลักกับ 2 หลัก โดยที่เราจะไม่ใช้วิธีแบบเดิมๆ แบบเดิมๆที่เราเรียนกันมา ก็จะคูณแบบ 2 บรรทัด แบบเดิมๆที่เราเรียนมานะคะ ก็จะคูณแบบทด 2 บรรทัดใช่ไหมคะ แล้วค่อยมาบวกกัน แต่วันนี้คุณครูจะไม่ทำแบบนั้น คุณครูมีหลักการการคิดเลขเร็วมาบอกเด็กๆ ให้เด็กๆได้เรียนรู้ เพื่อเด็กๆจะได้นำไปเรียน แล้วสามารถคิดเลขให้เร็วขึ้น ยิ่งกว่าเดิมไม่ต้องไปคูณกัน แล้วทด2บรรทัดแล้วค่อยบวกกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย การคูณเลขแบบ 2 หลักคูณกับ 2 หลัก หลักการในการคูณเลข 2 หลักแบบ 2 หลักแบบไม่ต้องทดนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 สเต็ป ก็จะมี 3 สเต็ป สเต็ปที่ 1 เดี๋ยวกดทำให้ดูนะคะ จะได้มองเห็นแบบง่ายๆ ระหว่างนี้เด็กๆก็คิดตามคุณครูไปนะคะ สเต็ปที่3เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวคุณครูมาอธิบายให้ฟัง สเต็ปแรกนะคะ ให้เด็กๆ เอาตัวท้ายคูณกัน ก็คือเขาเรียกว่าหลักหน่วยคูณกับหลักหน่วยนะคะ อ่ะคุณครูลืมตั้งโจทย์ สมมติว่า เท่าไหร่ดีนะ สมมติว่า เอาสัก 32 คูณกับ 21 นะคะ สเต็ปแรกที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้ก็คือ เอาหลักหน่วยคูณกับหลักหน่วย หลักหน่วยคือเลขอะไรคะ หลักหน่วยคือเลข 1 กับเลข 2 หลักหน่วยคือ 2 อย่างนี้ ให้เด็กๆนำหลักหน่วยคูณกับหลักหน่วยจะได้เป็นอะไรคะ หลักหน่วยคูณหลักหน่วย 2 1 เป็น 2 แล้วสเต็ปที่ 2 ให้เด็กๆเอาหลักหน่วยตรงนี้คูณกับหลัก 10 แล้วก็หลัก 10 ตรงนี้คูณกับหลักหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็น 1 2 เป็น ไม่ใช่ 1 3 เป็น 3 เราทดไว้ แล้วเราเอาหลัก 10 คูณกับหลักหน่วย 2 2 เป็น 4 บวกกันเป็น 7 ใช่ไหมคะ เราก็มาเขียนลง 7 ต่อไปสเต็ปที่ 3 ให้เด็กๆนำ ก็คืออยู่ในหลักร้อยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนำหลัก 10 คูณกับหลัก 10 ก็คือ 3 คูณกับ 2 นั่นเอง 3 2 เป็นอะไรคะ 2 เป็น 6 นะคะ เป็น 672 อ่ะ เด็กๆคิดว่ามันใช่ไหม เด็กๆลองไปทดก็ได้ ทดใช่ไหมคะ ตั้งคูณปกตินะคะ ทดดูนะคะ 32 คูณ 21 ที่คุณครูบอกนั่นแหละ เป็นการคูณแบบทด2บรรทัดแล้วค่อยมาบวกกัน มันก็จะทำให้เด็กๆคิดช้า คุณครูก็เลยหาเทคนิคการคิดเลขเร็วมาให้เด็กๆดู ถ้าเราลองทดนะคะ 1 2 เป็น 2 ใช่ไหมคะ 1 3 เป็น 3 2 2 เป็น 4 3 2 เป็น 6 แล้วก็บวกกัน 2 ดึงลงมาเลยไม่มีตัวบวก 3 4 3คูณ3บวก4เป็น 7 เท่ากันเลยใช่ไหมคะ ดูนะคะเด็กๆเท่ากันเลย 2 อันนี้เท่ากัน ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตัวเลขก็ได้ นะถัดไปนะคะ สมมติคุณครูเอาเลขอะไรดี เลขอะไรดีนะ เอาสัก 51 คูณกับ สัก เท่าไหร่ดีนะ 31 ดูนะคะ สเต็ปแรกที่ครูบอกคืออะไรนะ หลักหน่วยคูณกับหลักหน่วย 1 1 ก็เท่ากับ 1 สเต็ปที่2 ก็คือหลัก10 เราได้หลักหน่วยใช่ไหมคะ ต่อไปหลัก10 เราคูณไขว้ 2 เราคูณไขว้นะคะ เพราะเมื่อกี้ที่คุณครูบอกคือ 1 1 เป็น 1 ได้หลักอะไรคะ ได้หลักหน่วยไปแล้ว เราก็จะคูณไขว้ 1 คูณกับ 5 3 คูณกับ 1 1 5 เป็น 5 เราทดไว้ แล้วก็ 3 1 เป็น 3 บวกกับ 3 เท่ากับ 8 เราก็นำมาเติมลงตรงนี้ คือหลัก10 ต่อไปสเต็ปที่3 คุณครูให้ เด็กๆหาหลักร้อยใช่ไหมคะ หลักร้อยก็คือ หลัก10คูณกับหลัก10ก็คือ 3 5 เป็น 15 เราก็เขียนตอบลงเลย 15 ตอบ 1,581 ถ้าเด็กๆไม่เชื่อนะคะ เด็กๆลองทดเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ ก็คือตั้งคูณแบบที่เราเรียนมา 51 คูณกับ 1 1เป็น1 1 5เป็น5 3 1เป็น3 3 5เป็น15 เด็ก1มาเลยนะคะ ไม่มีตัวบวก5บวก3เป็น8 1ลงมาไม่มีตัว เท่ากันไหมคะ จะเห็นไหมว่า2อย่างนี้มันเท่ากันหาได้เหมือนกัน อ่ะ เรามาดู อีกสักหนึ่งตัวอย่าง ตัวนี้จะมีเป็นการแบบมีทดด้วยนะคะ ครูจะเพิ่มตัวเลขขึ้น เรามาดูข้อนี้เพิ่มนะคะ อ่ะ คุณครูลองยกตัวอย่าง 34 คูณ 32 จะได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ สเต็ปแรกคุณครูบอกว่า ให้เด็กๆนำ หลักหน่วยคูณกับหลักหน่วยก็คือ2คูณ4 2 4เป็นเท่าไหร่คะ2 4เป็น8ได้ไปแล้วเด็กๆทำ หลัก10หลัก10เกิดจาก หลัก10เกิดจาก หลัก10เกิดจาก หลักหน่วยคูณกับหลัก10แล้วก็หลัก10คูณกับหลักหน่วยใช่ไหมคะ ก็จะได้2 3เป็น2 3ก็ต้องเป็น6ต่อไปคือ3 4เป็น12บวกกับ12นี้เราทดไว้นะครับก็คือเป็น8ได้18เราเขียน8ลงเอาเลขตัวข้างหลังตัวเดียวนะคะ แล้วไปทด1ไว้ ก็คือ ใส่8ตัวหนึ่งอย่าลืมนะคะว่ายังเหลือเลข1อยู่ตัวหนึ่ง ต่อไปคือเราจะหาหลัก ร้อยเรานำหลัก10คูณกับหลัก10นี่หลัก10คูณกับหลัก10 3 3เป็น9ใช่ไหมคะ เราได้9แต่เราอย่าลืมนะว่าเราเหลือตัวทดอยู่1 9นำ9ไปบวกกับ1ที่เราเหลือไว้ตรงนี้ที่เราหาได้เมื่อกี้มัน เพราะว่าเราแค่หลักหน่วยไปเหลือหลัก10เราหลัก10มาบวกกับที่เราคูณได้หลักร้อยเมื่อกี้เท่ากับเป็น10เราก็เขียนลงไปเลยเพราะว่าไม่มีตัวคูณข้างหน้าแล้ว เด็กๆก็เติมลงไปเลย เป็น10ตอบ1088เด็กๆลอง เด็กๆไม่เชื่อเด็กก็ลองไปทดดูว่ามันใช่จริงหรือเปล่าที่เราทำเมื่อกี้34คูณ32 2 4เป็น8 2 3เป็น6 3 4 12ใส่2ทด1 3 3เป็น9เป็น10อ่ะ ลองบวกอันนี้ไม่มีตัวทดดึงมาเลย6บวก2เป็น8เท่ากันเลยค่ะเราจะทำกี่ครั้งเราก็เท่ากัน2อย่างนี้เท่ากัน เราลองดูตัวทด ดูอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ ตัวอย่างนี้ก็มีตัวทดเหมือนเดิมคุณครูจะลองให้เด็กๆลอง คิดไปพร้อมๆกันนะคะช่วยคุณครูด้วย เลขต่อไปคุณครูเอาอะไรดีนะ อะไรดีนะ เลขเยอะเลย53คูณ45เหมือนเดิมสเต็ปเดิมเด็กๆนำ หลัก หน่วยคูณกับหลักหน่วยก็คือ5คูณ3 5 3 15อย่าลืมเราเอาแค่เลขมันได้15ใช่ไหมคะแต่เราจะเอาหลักหน่วยเสมอ มันก็จะเหลืออะไร มันก็จะเหลือเลข1ไว้15ทด1ไว้ ต่อไปเราหาหลัก10เราก็ทำเหมือนเดิมก็คือ คูณไขว้5 5 25อันนี้ทดไว้ต่างหากนะคะอันมาทดอีกครั้งหนึ่ง5 5 25 4 3คูณไขว้นะคะ4 3 12บวกกันเท่าไหร่คะ บวกกันเป็น37 37อย่าลืมเรา ทดไว้1บวกกับ1เป็น38เราได้38มา เราก็อย่าลืมนะคะว่าเราจะเอาเลขหลักหน่วย ไปเขียนเสมอแล้วทดอะไรไว้ เอาเลข8ไปเขียน แล้วทด3ไว้นะคะ อย่าลืมนะ3ยังอยู่นะต่อไปเราจะหาหลักร้อย เราเอาหลัก10คูณกับหลัก10ก็คือ4คูณ5 4 5เป็น20แต่เราจะเขียน20ลงไม่ได้ เพราะว่าเรายังมีตัวทด3อยู่ก็จะเป็น20บวกกับ3เป็นเท่ากับ23ใช่ไหมคะ ทีนี้เราไม่มีตัวคูณข้างหน้าแล้วใช่ไหมเราก็นำไปเขียนตอบเลยก็คือเท่าไหร่23จะตอบเป็น 2,385 ไม่เชื่อได้ไหมเด็กๆก็นำไปทดอีกได้เหมือนเดิมนะคะก็คือทดตั้งแบบที่ เป็นวิธีเดิมๆที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กเลย ก็คือ หาทีละบรรทัดแล้วเราก็มาบวกกัน เราทดก็ได้อยากรู้ใช่ไหม คูณกัน5 3 15ใส่5ทด1 5 5 5 6 ตัวทด 1 เป็น 26 4 3 12 ใส่ 2 ทด 1 เหมือนเดิม 4 5 20 21 5 ไม่มีตัวบวกดึงลงมาเลย 6 บวก 2 เป็น 8 2 บวก 1 เป็น 3 อันนี้ไม่มีตัวบวกดึงลงมา 2,385 จะเห็นได้ว่าวิธีคุณครูจะเร็วกว่า ตั้งหารแบบนี้ ดังนั้นเราก็ควรฝึกบ่อยๆ ฝึกคิดเลขบ่อยๆ ฝึกทุกวัน เวลาว่างเราก็มานั่งทำก็ได้ เราก็จะเก่ง แล้วก็จะคิดเลขเร็วมาก ถ้าเราคิดเลขเร็วเราก็สามารถตอบคุณครูหรือว่าตอบได้ก่อนเพื่อน มันจะช่วยเวลาแบบเราทำข้อสอบบางข้อสอบที่มันต้องใช้ในการคูณหรือว่าอะไร เราก็จะสามารถคิดได้เร็ว ลดเวลาการคิดลงเยอะเลย วันนี้คุณครูแต๊กก็มีเรื่องมาสอนเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกัน EP หน้านะคะเด็กๆ จบคลิปแล้วเด็กๆอย่าลืมไปทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ วันนี้คุณครูก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนจากที่นักเรียนได้เรียนไปเมื่อกี้ที่คุณครูสอนเทคนิคการคิดเลขเร็วไป คุณครูหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อประหยัดเวลาในการทดเลขหรือว่าคูณเลขนะคะจบแล้วเด็กๆอย่าลืมทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวเองเก่งขึ้นหรือเปล่า ใช้เวลาได้รวดเร็วขึ้นหรือเปล่าสำหรับวันนี้คุณครูไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ